เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะ คุณผู้ชมคะยังคงเดินหน้าเคลื่อนไหวตามความเชื่อของตนเองอย่างต่อเนื่องสำหรับการิบหรือนายจักรภพเพ็ญแขโดยเฉพาะการเรียกร้องให้เกิดการปฏิวัติประชาธิปไตยที่ตัวของนายจักรภพได้ประวารณาตัวเองขึ้นมาเป็นหนึ่งในหัวขบวนการปฏิวัติแม้ว่าที่ผ่านมาจะเกิดความขัดแย้งทางความคิดกับอีกหนึ่งหัวขบวนการปฏิวัติอย่างนางธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานนปช.รวมไปถึงการถูกตำหนิจากนายใจอึ้งภากรว่าเป็นนักปฏิวัติฟันน้ำนมก็ตาม แถลงการมายังคนเสื้อแดงฉบับล่าสุดนายจักรภพระบุว่าคำถามคือเราเป็นแนวร่วมกันไหมในระยะนี้เพื่อลดความรู้สึกสับสนและความรู้สึกขัดแย้งของมวลชนที่ได้ต่อสู้มาอย่างเหนื่อยยากและเสียสละทุกอย่างมาแล้วการถกเถียงว่านปช.แดงทั้งแผ่นดินหรือแดงสยามเป็นแนวทางอันถูกต้องนั้นความจริงก็จะไม่จำเป็นทั้งสองแนวทางเป็นขั้นตอนที่ต่อเนื่องกันในขบวนประชาธิปไตยเพียงเป็นแนวทางคนละระยะเหมือนเราจะเดินทางไปตราดแล้วมานั่งถกเถียงกันว่าเส้นทางระหว่างกรุงเทพไปชลบุรีหรือเส้นทางจากชลบุรีไปถึงตราดมีความสำคัญมากกว่ากันทั้งที่ต้องใช้เส้นทางทั้งสองระยะร่วมกัน เหตุที่ยกตัวอย่างเป็นต่างจังหวัดเพราะถ้าหวนกลับมาใช้สัญลักษณ์บางซื่อหัวลำโพงอาจจะยั่วโทสะให้กันใหญ่โตอีกเรื่องนี้เขายังอ่อนไหวและอารมณ์แปรปรวนกันอยู่ต่อจากนี้ไปคือข้อเสนอให้พิจารณาร่วมกัน 1. เลิกผูกขาดการต่อสู้ว่าจะต้องนำโดยคนกลุ่มเดียวหรืออยู่ภายใต้คนคนเดียวแต่ควรส่งเสริมความหลากหลายของมวลชนประชาธิปไตยนั้นหมายความว่าต้องเลิกใช้วาทกรรมแดงแท้แดงเทียมเลิกวิธีการคว่ำบาตรหรือประกาศขับไล่ใครหรือกลุ่มใดออกจากขบวนการหาวิธีประสานงานระหว่างกลุ่มต่างๆตามเวลาอันเหมาะควรเพื่อรวมพลังกัน 2. ยุติทัศนะที่ว่าทุกคนตาสว่างกันหมดแล้วหรือทุกคนเขารู้แล้วว่าสู้อยู่กับใครเพียงแต่เขาไม่พูดออกมาเพราะพูดไม่ได้หรือนั่งอำพรางอยู่การอวดอ้างอย่างนี้ไม่ได้มีประโยชน์ถือจะเป็นความจริงแต่ก็ไม่เกิดประโยชน์ในทางปฏิบัติจำเป็นต้องปล่อยให้บางคนวิเคราะห์เชิงชี้นำอย่างโจ่งแจ้งและชัดเจนเพื่อให้เป็นธงสำคัญสำหรับอนาคตอันใกล้อย่างน้อยเป็นวิธีการทางจิตวิทยาที่อาจนำไปสู่การยุติลัทธิปิดปากตัวเองของคนไทยจำนวนหนึ่งซึ่งนั่งเงียบเฉยอยู่ทั้งที่รู้เต็มอกว่าปัญหาบ้านเมืองอยู่ที่ใครและอะไร ใครที่กล้าและพร้อมก็ส่งเสริมให้เขาเดินนำไปก่อนใครที่กำลังรวบรวมความกล้าและความพร้อมก็ให้ตามมาในภายหลังอย่างนี้จะเกิดระยะที่ชัดเจนขึ้นในการต่อสู้แบบกระบวนการ 3. พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยหรืออ้างตัวว่าเป็นเช่นนั้นเช่นพรรคเพื่อไทยเป็นต้น โดยต้องเสนอนโยบายต่อประชาชนในประเทศในเชิงปฏิวัติด้วยการปฏิวัติที่ว่านี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในมิติลึกนโยบายประชานิยมของรัฐบาลไทยรักไทยพลังประชาชนทั้ง4รัฐบาลก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการปฏิวัติประเทศแต่การสานต่อต้องให้ไปไกลและลงให้ลึกกว่านั้นตัวอย่างของแนวคิดและนโยบายที่ควรนำมาพิจารณาอย่างจริงจังรวมถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญอย่างสมบูรณ์แบบการสร้างรัฐสวัสดิการการปฏิวัติระบบภาษีอากรเป็นต้นด้วยถ้านำเช่นนี้ได้อำนาจรัฐที่หวังกันว่าจะได้รับกับกระบวนการการเลือกตั้งก็จะสอดประสานกันได้กับแนวการปฏิวัติ แต่หากทำไม่ได้เช่นนี้การแยกกลุ่มพลังที่มีแนวคิดปฏิวัติก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะเราไม่อาจยอมให้ขบวนการปฏิวัติประชาธิปไตยต้องล้มเหลวลงเพราะการก้าวเดินที่ผิดพลาดทางการเมืองครั้งแล้วครั้งเล่า 4. สร้างยุทธศาสตร์ส่งไม้ระหว่างแนวทางปฏิรูปกับแนวทางปฏิวัติที่มีผลอย่างเป็นรูปธรรม 5. ในการรวมพลังมวลชนระหว่างการปรับตัวขอให้ทำอย่างที่แดงสยามทำมาตลอดต่อไปนั่นคือเรียกร้องให้มวลชนเข้าร่วมกิจกรรมของฝ่ายประชาธิปไตยทุกๆกลุ่มอย่างต่อเนื่องไม่ปฏิเสธที่จะร่วมกับกลุ่มใดเพื่อรักษาอำนาจต่อรองในภาพรวมสำหรับขบวนการประชาธิปไตยไว้โดยเก็บความในใจและอุดมการณ์อันก้าวหน้าไว้แสดงในโอกาสและอันเหมาะสมสิ่งเหล่านี้เป็นข้อเสนอที่เราเชื่อว่าเป็นไปได้และควรเป็นเวลาของประชาชนใกล้จะมาถึงแล้วเราต้องช่วยกันปรับตัวปรับใจและปรับความคิดอย่างทันการเพื่อยกระดับประเทศไทยไปสู่ความเป็นรัฐของประชาชนโดยแท้ คุณผู้ชมคะมีเรื่องให้พิจารณาอยู่หลายประเด็นเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะกับการที่นายจักรภพได้พูดถึงขั้นตอนการปฏิวัติเอาไว้อย่างชัดเจนซึ่งล้วนแต่เป็นไปตามยุทธศาสตร์ของขบวนการล้มเจ้าและหนังสือวิทยานิพนธ์คนเสื้อแดงที่มีเป้าหมายคือการโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นคำถามณเวลานี้ก็คือแนวทางของพรรคเพื่อไทยและนปช.แดงทั้งแผ่นดินจะตกลงปลงใจร่วมด้วยกับแนวปฏิวัติของนายจักรภพหรือไม่หรือทว่าได้มีการตกลงปลงใจไปแล้วเพียงแต่ยังปิดบังอำพรางเอาไว้หรือซุ่มซ่อนยาวนานรอคอยโอกาสอยู่เท่านั้นก็ให้คุณผู้ชมได้ลองพิจารณากันอีกครั้งกับเสียงการปราศัยของนายณัฐวุฒิและเสียงโห่ร้องอย่างกึกก้องของคนเสื้อแดงที่ได้ถูกนำมาจัดทำเป็นวิดีโอกระตุ้นอารมณ์ต่อไปนี้ว่าฟ้าและดินในความหมายที่คนกลุ่มนี้พยายามสื่อสารออกมานั้นหมายถึงใครกันแน่
เมื่อเรายืนอยู่บนดิน ต้องแหงนคอตั้งบ่าแล้วเราก็รู้ว่าฟ้าอยู่ไกล เมื่อเราอยู่บนดิน แล้วก้มหน้าลงมา เราจึงรู้ว่า เรามีค่าเพียงดิน แต่ผมแน่ใจว่า ด้วยพลังของคนเสื้อแดงที่มันจะมากขึ้นทุกวันทุกวันขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกนาทีทุกนาทีแม้เรายืนอยู่บนผืนดินแม้เราพูดอยู่บนผืนดินแต่จะได้ยินถึงท้องฟ้าแน่นอน เสียงชัยโยโห่ร้อง ของเราในยามนี้ จากคนที่มีค่าเพียงดิน จากคนที่เกิดและเติบโตบนพื้นแผ่นดิน จะได้ยินถึงท้องฟ้าแน่นอน คนเสื้อแดง จะบอกดินบอกฟ้าว่าคนอย่างข้าก็มีหัวใจ คนเสื้อแดง จะบอกดินบอกฟ้าว่าข้าก็คือคนไทย คนเสื้อแดง จะถามดินถามฟ้าว่าถ้าไม่มีที่ยืนที่สมคุณค่าจะถามดินถามฟ้าว่าจะให้ข้าหาที่ยืนเองหรืออย่างไร
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะมาขยายประเด็นในแนวทางการปฏิวัติของนายจักรภพเพื่อให้คุณผู้ชมได้ตาสว่างว่าเป้าหมายของคนกลุ่มนี้กำลังคุกคามจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันอย่างชัดเจนค่ะ
เจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก